กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Facebook Television Twitter Page และ Instagram ทั่วโลกทั่วไทยครับ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมนั้นเป็นนักค้นคว้านักอ่านนักเดินทาง ก็ได้พบความจริงว่าที่สตาลินกราด เป็นเมืองอมตะในอดีตของสงครามโลกครั้งที่สอง สตาลินกราด และชาวรัสเซียถูกคนเยอรมันหรือนาซี ที่กล้าหาญชาญชัยตามคำสั่งของอดอล์ฟฮิตเลอร์ ถล่มยับเยินครับฆ่ากันตายถึง ห้าล้านกว่าศพ ทหารรัสเซียพ่ายแพ้อย่างยับเยินแล้ว โจเซฟสตาลิน และนิกาตาฟรุชชอฟ ก็จนปัญญาที่จะรุกรบกับทหารนาซีเยอรมัน ที่ทรงประสิทธิภาพสูง แม่ทัพนายกองของรัสเซียก็เริ่มวิ่งหนีร้องห่มร้องไห้จุกตูดแล้วกลายเป็นทหารขี้แยเมาวัสกา นิคาตาครุชอฟถูกมอบหมายให้ควบคุมการรบอย่างเลือดเดือด พลีชีพ เพื่อชาติรัสเซีย นิคาตาครุชอฟก็ใจเด็ดครับไปพบแม่ทัพที่ขี้แยทั้งหลายแล้วก็ปืนสิบเอ็ดมมให้คนละกระบอก เพื่อลั่นไกตัวเองสำเร็จโทษตัวเองที่ขี้ขลาดตาขาว เบื่อการสอบสวนแล้วเพราะว่าสอบไปก็ต้องประหารชีวิตแน่ เนื่องจากทำให้กองทัพรัสเซียพ่ายแพ้อย่างยับเยินต่อเยอรมันที่สตาลินกราด นิกาตาครุชอฟแกก็ปลุกระดมทีเดียวล่ะครับท่านที่เคารพบอกว่ามีใครหาญกล้าไหมที่จะยืนออกมานอกแถวประกาศว่าจะไปฆ่า นายพลเยอรมันให้ตาย ข้าพเจ้าจะให้รางวัลเป็นกรณีพิเศษ ทั้งแถวของนายพลแม่ทัพนายกองที่รองรองลงไปนี่นะครับ หุบปากเงียบเลย แต่มีระดับพลทหารกระจอกงอกอ้อยเดินออกมาคนหนึ่ง เพราะเขาเชื่อมั่นว่าเขาเป็นมือยิงสไนเปอร์ ทำให้เป็นที่งงงันของฟรุชชอฟมาก ก็เลยถามว่า ทหาร รัสเซีย ข้าพเจ้าขอจับมือหน่อย จริงใจที่จะไปฆ่านายพลนาซี ด้วยความมั่นอกมั่นใจใช่ไหมแกก็ สารภาพ ว่าเพราะเพราะว่ามือฉมัง ว่าแล้วก็ใช้ ลักษณะลอบยิงทหารเยอรมันที่เป็นชั้นนายพล โชฟุชอป ในสถานที่ต่างๆหลายศพทีเดียวครับหนังสือพิมพ์รัสเซียก็โหมประโคมข่าวเป็นโปรปากันดาโปรเซส ออกไปทั่วรัสเซียสร้างความฮึกเหิมให้แก่ทหารรัสเซียคนอื่นๆที่อยากจะลอบฆ่านายพลนาซีเช่นนั้น เพราะถ้าเป็นสงครามแบบเผชิญหน้าแพ้ครับ ในที่สุดด้วยความเป็นเจ้ากลยุทธ์ของนิกาตาฟุตชอป ก็ทำให้คนรัสเซียชาวรัสเซียทหารรัสเซียก็ฮึกเหิมร้องเพลงกันยกใหญ่ทีเดียวล่ะครับ ประกอบกับใกล้หน้าหนาวเข้าแล้ว หิมะกำลังโปรยปรายในสตาลินกราดมอสโก และอีกหลายเมือง ในที่สุดความฮึกเหิมของรัสเซีย ก็มีชัยชนะต่อนาซีเยอรมันยึดสตาลินกราดคืนในขณะที่นายพลกูชอป ก็ยาตราทัพเข้าไปในสตุตการ์ดแฟรงก์เฟิร์ตและมิวนิกราบเรียบเป็นหน้ากลอง ยึดเบอร์ลินและยึดสภาไรชสตากของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ปักธงที่นั่น อย่างทรนงองอาจ ได้รางวัลยกใหญ่มอบเยอรมันตะวันออก ให้เป็นของขวัญ ปกครองด้วยระบบคอมมิวนิสต์ สร้างกำแพงเบอร์ลิน ที่ผมเล่าทั้งหมดในวันอาทิตย์นี้ก็เพื่อที่จะเสวนากันเล่นๆว่าประเทศไทยวันนี้ YouTube Television Facebook Television เราประกาศมาตั้งนานแล้วว่าผมนี่ยืนแถวหน้า ประกาศชัดว่าพระราชกำหนดฉุกเฉิน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ขัดพระบรมราชโองการในพระปรมาภิไธยตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง การออกพระราชกำหนดใดๆนั้นรัฐบาลโดยคณะรัฐมนตรีออกไปได้ตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แต่เมื่อออกพระราชกำหนดดังกล่าวแล้วต้องเป็นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และก็ต้องรีบเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรและ สภาวุฒิ ในรูปของเปิดรัฐสภา เพื่อขออนุมัติให้เป็นพระราชบัญญัติ ลงราชกิจจานุเบกษา ถ้าไม่ผ่านก็ให้พระราชกำหนดดังกล่าวนั้นตกไป ไม่มีผลใดๆ ในการรับผิดชอบของคณะรัฐมนตรี ผมประกาศว่าสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เจ็ดร้อยห้าสิบ คนมีคนกล้าที่จะออกมา sniper ทางบทบัญญัติรัฐธรรมนูญอันเป็นพระบรมราชโองการในพระมหากษัตริย์ บ้างไหม วันนี้ก็ขอท้าอีกมีใครบ้างเอ่ย ผมก็ยังไม่เห็นมีใครเลยที่จะหาญกล้าออกมา sniper ความไม่ชอบของ นายกรัฐมนตรี ที่ เสริมต่ออำนาจรัฐประหาร วันนี้วันอาทิตย์ผมรำลึกถึง นิกาตาฟูชอปนายพล ปูชอปที่เอาชนะอดอล์ฟฮิตเลอร์ได้ เพื่อที่จะปลุกระดมยุยง ให้สมาชิก วุฒิสภาสองร้อยห้าสิบคน และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกพรรคการเมืองห้าร้อยคน ขอให้ท่านได้โปรด ไปอ่านรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้า และก็ไปทบทวนคำสัตย์สาบานก่อนเข้ารับตำแหน่งว่าท่านคือผู้แทนปวงชนชาวไทยท่านคือผู้แทนนายหมวดเอกมณฑลชาติสุวรรณคนหนึ่งด้วย ท่านไม่ได้เป็นอิสระเสรี ทุกก้าวเดินที่ท่านเดินนั้นในประวัติศาสตร์การเมือง คือพันธนาการของสัญญาประชาคม ที่มีการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้จึงทวงถามว่า มีผู้แทนปวงชนคนใดใน เจ็ดร้อยห้าสิบ คนที่จะก้าวเดินออกมาประกาศพร้อมกันว่า พระราชกำหนด สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โมฆะและใช้ไม่ได้ในการบังคับการตามกฎหมายทุกประการ สวัสดีครับ